สวัสดีครับพี่น้องในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราจะมาตีความยอห์นบทที่1ข้อ3ด้วยกันนะครับ พระคัมภีร์บอกว่าสรรพสิ่งถูกสร้างขึ้นโดยทางพระองค์ในบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นไม่มีสักสิ่งเดียวที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยทางพระองค์ก่อนอย่างอื่นนะครับอยากให้พี่น้องสังเกตสรรพนามว่าพระองค์คำว่าพระองค์หมายถึงใครครับที่จริงแล้วยอห์นเพิ่งได้พูดในข้อที่1และ2เกี่ยวกับบุคคลที่เรียกว่าพระวาทะเราได้เห็นนะครับในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ว่าพระวาทะในที่นี้กำลังสื่อสารถึงพระบุตรยอห์นพูดถึงพระวาทะในฐานะผู้ที่อยู่กับพระเจ้าในปฐมกาลและมีธรรมชาติเป็นพระเจ้าพอๆกับพระบิดาเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเห็นคำว่าพระองค์ในที่นี้เราควรจะเข้าใจว่าพระองค์หมายถึงพระวาทะแล้วในข้อที่3นี้นะครับยอห์นจะให้เราเห็นภาพบทบาทของพระวาทะในปฐมกาลหรือจะพูดอีกอย่างก็คือว่าเราจะได้เห็นภาพการงานของพระวาทะในปฐมกาลคือยอห์นเขียนไว้ว่าสรรพสิ่งถูกสร้างขึ้น โดยทางพระองค์ถ้าพี่น้องจำได้นะครับในปฐมกาลบทที่1เนี่ยเราเห็นว่าพระเจ้าพูดแล้วทุกสิ่งก็เกิดขึ้นอย่างเช่นพระเจ้าบอกว่าให้มีความสว่างแล้วความสว่างก็เกิดขึ้นการทรงสร้างนี้เกิดมาจากคำพูดที่ทรงพลังของพระเจ้าแล้วที่น่าสนใจนะครับคือยอห์นกำลังเปิดเผยโดยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ว่าคำพูดหรือพระคำหรือพระวาทะที่ทรงพลังของพระเจ้าที่สร้างโลกนั้นเป็นบุคคลนะครับเป็นพระบุตรนิรันดร์ของพระเจ้าเอง คำว่าสรรพสิ่งเนี่ยมันครอบคลุมถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้รับการสร้างขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรวาลดวงดาวภูเขาทะเลสัตว์มนุษย์ทั้งหมดนี้นะครับหรือว่าสรรพสิ่งนี้เนี่ย ถูกสร้างขึ้นโดยทาง พระองค์หรือว่าพระวาทะนี่คือประโยคแรกของยอห์นบทที่1ข้อ3นะครับแล้วต่อมาในประโยคที่2เนี่ยยอห์นจะพูดในสิ่งที่ใกล้เคียงเกี่ยวกับเรื่องการทรงสร้างเหมือนกันนะครับคือยอห์นเขียนต่อว่าในบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นก็คือสิ่งที่เขาเพิ่งได้พูดถึงในประโยคแรกเนี่ยไม่มีสักสิ่งเดียวที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยทางพระองค์นี่หมายถึงบุคคลเดียวกันที่เราเพิ่งพูดถึงในประโยคแรกนะครับก็คือพระวาทะหรือว่าพระบุตรของพระบิดาแล้วที่น่าสนใจนะครับคือยอห์นกำลังเน้นว่าถ้ามีสิ่งใดที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยหรือในบรรดาสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นไม่มี สักสิ่งเดียวไม่มีสักสิ่งเดียวนะครับที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยพระวาทะนั่นก็บอกเป็นนัยๆว่า พระวาทะหรือว่าพระบุตรของพระบิดาไม่ได้ถูกสร้างขึ้นครับ เรารู้ได้ยังไงเพราะว่าถ้ามีอะไรอยู่ในหมวดการทรงสร้างเนี่ยมันก็ได้รับการสร้างขึ้นโดยทางพระวาทะมีบางคนที่บอกว่าพระบุตรหรือว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นผู้แรกที่พระบิดาสร้างขึ้นแต่ยอห์นบทที่1ข้อ3นี้บอกว่าไม่มีสักสิ่งเดียวที่ พระวาทะไม่ได้สร้าง เพราะฉะนั้นนะครับมีเพียงแค่2ทางเลือกเท่านั้นก็คือพระองค์ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นหรือไม่งั้นพระองค์สร้างตัวเองขึ้นมาผมว่าพี่น้องก็รู้คำตอบอยู่แล้วนะครับพระองค์ไม่ได้อยู่ในหมวดสิ่งที่ถูกสร้างแต่พระองค์อยู่ในหมวดผู้ทรงสร้างพระวาทะไม่เคยถูกสร้างขึ้นพระคัมภีร์ข้อนี้ให้เราเห็นภาพความเป็นพระเจ้าของพระวาทะยอห์นเพิ่งได้พูดเกี่ยวกับความเป็นพระเจ้าของพระบุตรหรือพระวาทะในข้อที่1มาแล้วต่อมาในข้อที่3นี้นะครับยอห์นกำลังให้เราเห็นอีกภาพหนึ่งของความเป็นพระเจ้าของพระวาทะ พระวาทะนี้หรือพระบุตรของพระบิดาเนี่ย ไม่เคยถูกสร้างขึ้นเลยครับพระองค์ดำรงนิรันดร์ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลพระวาทะทรงเป็นพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะครับพี่น้องยอห์นบทที่1ข้อ3เนี่ยไม่ใช่1ยอห์นนะครับเท่าที่เขียนผิด ยอห์นบทที่1ข้อ3เนี่ยเป็นพระคัมภีร์อีกข้อหนึ่งที่สื่อสารถึงความเป็นพระเจ้าและความเป็นนิรันดร์ของพระบุตรคือผู้ที่ลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์ชื่อพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับ พระบุตรเนี่ย พระบุตร เป็น พระเจ้า ไม่ได้หมายความว่าพระบุตรเป็นพระบิดานะครับแต่พระบุตรมีธรรมชาติเป็นพระเจ้าเหมือนกับพระบิดาพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงเป็นพระเจ้าเรานมัสการคริสเตียนเรานมัสการพระเจ้าผู้เป็นตรีเอกานุภาพและในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับเราได้เห็นภาพความเป็นพระเจ้าและความเป็นนิรันดร์ของพระบุตรหรือพระวาทะนั่นเองขอให้เราทุกคนสรรเสริญพระบุตรผู้เป็นช่องทางแห่งการทรงสร้างอะไรที่ถูกสร้างขึ้นมาเนี่ยก็ได้รับการสร้างขึ้น โดยพระวาทะขอพระเจ้าอวยพรนะครับพี่น้อง